วันนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองริกา ประเทศลัตเวียนะครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่องของโทสะมาแล้วถูกไหม การที่เราน้อยใจเสียใจไม่พอใจโกรธเกลียดอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นการทำงานของโทสะ คราวนี้ถ้าโทสะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยเราทนได้ไม่มีปัญหาหรอกไอ้แค่น้อยใจเสียใจไม่พอใจโกรธเกลียดเนี่ยเราทนได้ เพราะเราอยู่มาตั้งแต่เกิดจนวันนี้เราก็เรื่องปกติอะ ทำไมมันจะไม่น้อยใจเสียใจไม่พอใจล่ะทุกวันเราก็เป็นของเราอยู่ทุกวันถูกไหม แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วอะถ้ามันอยู่แค่นั้นก็แล้วไป แต่ว่าเวลาทำงานของเขาจริงอะ เขาไม่ได้ทำงานอยู่แค่นั้นนะสิ เพราะว่าการที่เราไอ้น้อยใจเสียใจไม่พอใจไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆประจำวันเนี่ย ถึงเวลามันก็จะขยายออกเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น นะ เช่นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายอ่ะก็ยังเริ่มเป็นเรื่องของคนถูกไหมแต่เสร็จแล้วบางครั้งมันก็ขยายใหญ่กว่านั้นออกไปอีก อย่างเรื่องของการเกิดสงครามอย่างเงี้ย การที่เกิดมาชาติหนึ่งชาติใดที่เป็นมนุษย์แล้วร่างกายไม่สมบูรณ์ทั้งไม่สมบูรณ์ทั้งร่างกายเนี่ยมันก็จะมีเห็นว่าอ่ะมือเท้าแขนขาตาครบไม่ครบเรื่องหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วนอกจากนั้นไอ้ระบบการทำงานระบบที่เราเรียกว่าเป็นระบบความคิดของเราเนี่ย มันก็อาจจะสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ใช่ไหม พอมันมีปัญหาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เนี่ยก็เป็นผลของโทสะที่ให้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ไม่นับว่าเรื่องของโทสะเนี่ยจะพาไปสู่อบายภูมิสี่ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วไปอบายภูมิสี่อันตรายยิ่งกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าถือซะว่าเรามองไม่เห็นอะ เรามองไม่เห็นเราก็คิดว่ามันไม่อันตรายเราก็ไม่พูดถึงแล้วกันแต่ว่าสิ่งที่เห็นอยู่แน่ๆเนี่ย วันเนี้ย มันก็จะเป็นเรื่องของสงครามเห็นไหมครับสงครามก็จะมีในทุกๆที่อย่างใกล้ๆรัสเซียเนี่ยก็มียูเครนซึ่งยูเครนก็ยังยังอยู่ใน ยังมีสถานการณ์รบอยู่นะครับพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เนี่ยคือความอันตรายของโทสะแล้วการที่จะควบคุมแก้ไขการทำงานของโทสะได้เนี่ยมีเรื่องเดียวก็คือต้องมีการสิกขาธรรมโดยพระพุทธองค์โดยเป็นข้อธรรมที่ถูกต้องของพระพุทธองค์ ถ้าไม่ได้ข้อธรรมที่ถูกต้องของพระพุทธองค์การแก้ไขควบคุมโทสะทำไม่ได้นะครับซึ่งฟังดูแล้วแบบเอ๊ะมันทำไม่ได้เลยเหรอก็ในทางโลกก็บอกว่ามันก็มีตั้งหลายวิธีนี่มี มีวิธีคิดหรือว่าวิธีการทำงานตั้งหลายแบบหรือแม้แต่การกินยาเพื่อควบคุมความเครียดซึ่งเราก็บอกแล้วไงว่าความเครียดเป็นหนึ่งในโทสะถูกไหมแต่ที่จริงรูปแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นการควบคุมโทสะแต่มันเป็นการควบคุมรูปร่างกายนี้ พอการควบคุมรูปร่างกายนี้ซึ่งเป็นผลการทำงานของโทสะโทสะก็ยังทำงานอยู่เป็นปกติ นะครับเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่วิทยาศาสตร์ทำหรือแม้แต่สิ่งที่เราเข้าใจในเรื่องของ เอ่อเรื่องของจิตวิทยาต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่ในระดับรูปรูปนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าการทำงานของโทสะและตัวโทสะจริงๆเนี่ยยังอยู่ลึกลงไปกว่านั้นอีกเยอะนะครับโดยที่โทสะเนี่ยมีโทสะจิตอยู่สองจิตนะเขาจะชื่อโทมนัสสะสหคตังปฏิฆะสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลโทสมุลจิตตังแล้วก็โทมนัสสะสหคตังปฏิฆะสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระอกุศลโทสมุลจิตตังเห็นไหม นี่คือโทสะมูลจิตตะสองแล้วก็จะเห็นว่าเอ๊ะแค่สองนี้ทำไมมันก่อเรื่องราวเยอะแยะจัง นะครับโดยที่ง่ายๆเนี่ยที่เราบอกว่าการสิกขาธรรมนะให้จำจิต เจตสิกรูปให้ได้ จิตมีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเจตสิกะมีห้าสิบสองรูปมียี่สิบแปด ภายใต้โทสะจิตสองเนี่ย การทำงานของเขาเนี่ยอย่างโทสะจิตที่หนึ่งเนี่ยโทมนัสสะสหคตังปฏิฆะสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลโทสมูลจิตตังเนี่ยนะครับเขาทำงานกับเจตสิกอยู่ยี่สิบนะ เอ่อเขาไม่ได้ทำงานครบทั้งห้าสิบ ห้าสิบสองแต่ทำงานกับเจตสิกยี่สิบประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็มีเอ่อ ในส่วนของอัญญสมานาเจตสิกะทั้งหมดมีสิบสามแต่โทสะทำแค่สิบสองเว้นปีติเจตสิกนะมีอะไรบ้างมีสัพพจิตตาสาธารณเจตสิกะเจ็ด ปกิณกะเจตสิกะแค่ห้าจากหกนะก็มีวิตกะวิจาวิตกะเจตสิกะวิจารเจตสิกะอธิโมขเจตสิกะวิริยะเจตสิกะ เว้นปีติเจตสิกะแล้วก็ฉันทะเจตสิกะนะครับแล้วก็โมจตุกะเจตสิกะอีกสี่โมหะเจตสิกะอหิริกะเจตสิกะอโนตปะเจตสิกะอุทธัจจะเจตสิกะ แล้วก็โทจตุกะเจตสิกะอีกสี่โทสะเจตสิกะอิสาเจตสิกะมัจฉริยะเจตสิกะกุกุจจะเจตสิกะนะ นี่ก็เป็นยี่สิบเจตสิกที่ทำงานกับโทสะจิตจิตที่หนึ่งนะครับ คราวนี้โทสะจิตจิตที่สอง นะที่เขาชื่อโทมนัสสะสหคตังปฏิฆาสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระอกุศลโทสมุลจิตตัง อันนี้จะมีเจตสิกทำงานอยู่ด้วย ยี่สิบสองเจตสิกนะเพิ่มจากเมื่อกี้อีกสองเจตสิก โดยที่พอเขาเป็นสสังขาริกังสังเกตสิ่งที่ต่างกับโทสะจิตที่หนึ่งคือเอ่อแทนที่จะเป็นอสังขาริกังเขาเป็นสสังขาริกังสำหรับโทสะจิตที่สอง เมื่อเป็นสสังขาริกังสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ ถีทุกะเจตสิกะสองก็คือถีนะเจตสิกะแล้วก็มิทธะเจตสิกะนะครับก็เลยกลายเป็นยี่สิบสองเจตสิกนะนี่คือเรื่องของโทสะว่าไอ้ความน้อยใจเสียใจไม่พอใจของเราที่เราคิดว่ามันไม่มีอะไรเนี่ย มันจะสะสมแล้วมันจะขยายผลของมันออกมาอีกนะครับทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมานะเราไม่นับว่าจริงๆแล้วอันตรายใหญ่หลวงและใหญ่โตที่สุดคือการที่ไปต้องไปอยู่ในอบายภูมิสี่แต่ในเมื่อตามองไม่เห็นเราอธิบายในชั้นที่เป็นมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นอยู่นี้เราก็อธิบายให้เห็นว่าผลของโทสะที่คิดว่ามันไม่มีอะไรเนี่ย มันนำไปสู่ของสงครามมันนำไปสู่การทรมานมันนำไปสู่เรื่องของการบาดเจ็บหรือความไม่สมบูรณ์ของร่างกายนี้ในที่สุด นะครับนี่เป็นความอันตรายของโทสะเบื้องต้นนะครับสาธุครับ